ฮัลโหล เนี่ย น้ำมันออกจากถังน้ำมัน สายออกจากถังน้ำมัน ออกจากถังน้ำมันเข้าเข้าตรงนี้ เข้าตรงนี้แล้วก็มันลงไส้กรอง แล้วก็ถอดไส้กรองล้างทำความสะอาด แล้วก็ไล่น้ำมันให้มันไหลลงมานี่ เนี่ย ไล่น้ำมันโดยการถอดน็อต น็อตเบอร์สิบเจ็ดตัวนี้ ถอดน็อตเบอร์สิบเจ็ดตัวนี้ แค่คลายน็อตเพื่อให้น้ำมันมันไหลลง เพื่อให้น้ำมันไหลลง จนกว่าไม่มีอากาศ จนกว่าไม่มีอากาศ เสร็จแล้วก็ล็อกไว้คืน ขันน็อตแน่นไว้คืน ไม่ต้องไม่ต้องถอดแค่แค่คลายน็อตแล้วน้ำมันมันก็จะไหลลงมาเอง น้ำมันไหลลงมาเมื่อ เมื่อน้ำมันไหลลงมามันจะมีอากาศมาด้วย เราก็ปล่อยให้อากาศมันไหลออกให้หมด เมื่ออากาศออกหมดเหลือแต่น้ำมันเราก็ล็อกขันแน่นไว้คืน เสร็จแล้วก็ล็อกพอเราล็อกตรงนี้เสร็จเราก็ลองสตาร์ทดู สตาร์ทมันจะไม่ติดเลยนะ เราต้องสตาร์ทสองสามครั้ง กว่าน้ำมันมันจะฉีดไปที่หัวฉีดได้ มันต้องหมุนเครื่องหลายๆรอบ สองสามครั้ง ตอนสตาร์ทครั้งแรกเรายังไม่ต้องสตาร์ทให้มันติด แค่หมุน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 เบาๆหมุนหมุนเท่าที่เราแรงเราพอมี ยังไม่ต้องเร่งให้มันติด จนได้ยินเสียงน้ำมันฉีด ถ้าเครื่องบาง เครื่องบางเครื่องมันจะมีเสียงน้ำมันฉีดดังแก๊ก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  ตอนนั้นแหละฉีดสตาร์ทติดไล่เลย สตาร์ทติดแต่ถ้าเครื่องบางเครื่องมันจะไม่มีเสียง มันจะไม่มีเสียงน้ำมันฉีด เสียงดังแจ๊ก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 เสียงดังเบาๆเบาๆเนี่ยตรงนี้ ตรงนี้คลายน็อตตรงนี้ ก็ลองดูถ้าเครื่องไม่ติดยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน